ภาพถ่ายนี้เป็นประเด็นในกลุ่มเดินป่าในเมืองชิโลแวกของประเทศแคนาดา โดยมีการถกเถียงกันว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คืออะไรกันแน่ บาร์บ สแตรนบูก ชมิด หญิงสูงวัยเจ้าของภาพนี้ระบุว่า เมื่อสองปีก่อนเราไปเดินป่าบนเกาะแวนคูเวอร์ในช่วงเดือนตุลาคม มันเป็นช่วงกลางสัปดาห์ เราอยู่บนพื้นที่ห่างไกลใกล้กับแม่น้ำอิงลิชแมน แล้วก็เจอผู้ชายคนนี้อยู่ในป่า เราสบตากันสักพักในระหว่างที่ฉันพยายามจะทักเขา แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับ นอกจากทำหน้าบึ้งใส่เราเท่านั้น มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกมาก เพราะเราไม่ได้เจอใครเลยทั้งวัน แถมยังอยู่ไกลจากอารยธรรมหลายไมล์ มันน่าขนลุกมาก เราพกสเปรย์ไล่หมีติดตัวตลอด แต่เขาไม่ได้พยายามจะเข้ามาใกล้เราเลย แค่จ้องเราเขม็ง ฉันมีแค่โทรศัพท์มือถือที่มีกล้องแต่ไม่มีซูม เขาน่าจะอยู่ห่างจากเราประมาณหนึ่งร้อยฟุตบนเนินเขา ตอนที่เขาลุกขึ้นและเดินออกไป เขามีขนดกและสูงมาก เราจึงเดินหนีออกมาในทางตรงกันข้ามอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นชุดคอสตูม มันก็ดูดีทีเดียว และคงจะเป็นจุดที่แปลกมากในการพยายามทำให้นักเดินป่าตกใจ ต่อมาภาพถ่ายดังกล่าวได้ถูกนำมาแชร์ต่อในกลุ่มอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งมีการถกเถียงกันว่ามันเป็นของจริงหรือไม่ โดยส่วนใหญ่มองว่าภาพถ่ายดังกล่าวน่าสนใจและน่าจะเป็นภาพจริง ซึ่งไม่ได้ถูกตัดต่อ ส่วนสิ่งที่พบในภาพถ่ายก็ยังไม่มีใครที่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ บางคนคิดว่ามันดูเหมือนกับมนุษย์มากกว่าจะเหมือนลิง แต่ก็เป็นมนุษย์ที่ดูไม่ปกติเท่าไหร่ และหลายคนก็โยงไปถึงสัตว์ในตำนานอย่างบิ๊กฟุตด้วยครับว่ามันจะเป็นบิ๊กฟุตตัวจริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่มีความผิดปกติบางอย่างกันแน่